สะไบนางอร่อย
เวลาผัดก็ต้องใช้น้ำมะขามเปียก
แต่หลังคามาใหม่อันพี่น้องมื้อนี้ แต่หลังคามาใหม่ก็เห็นแต่งอก ธรรมดาละเฒ่าแล้วต้องมีงอกเป็นธรรมดานะเป็นเรื่องคู่กันกับของธรรมชาติ
ว้าว
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
บอกว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้ตำสะไบนางนี่พี่น้องตำสะไบนางเผ็ดเผ็ดใส่น้ำปลาร้านัวนัวแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องแล้วไล่ไอ้ผัดก๋วยเตี๋ยวนะครับแก้เผ็ดกันแล้วกันผักมีสองอย่างยอดผักกระถินแล้วก็มีไอ้ยอดผักซี่พี่น้องมาแซ่บๆแล้วกันพี่น้องอย่าบอกหลายยายห่างสวบกันเลยเอากินกันเลยเถอะ กินไหมเธอ นี่ สะไบนางแบบว่ากรุบกรุบกรอบๆแล้วพี่น้องลวกแล้ว สุกเด้อนี่แบบสุก
มาจ้าแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่ไปนะ ชิ้นใหญ่จัง
แซ่บแซ่บ เบอร์บอกกิโลนึงนี่ แซ่บปะ งานหน้าตามันอร่อยเลย
เอาก็แซ่บเนาะก็ทำไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะ
กินพ่อเป็นมัน นั่งพอเป็นเพื่อนผู้ใหญ่บ้านเฉยๆไปเลย
มาแล้วครับเป็นเพื่อนพยาบาล
ไม่หรอ หมาไม่เห็นหมา แบบ สดน้ำก่อน น้ำว่า
อืม
ทำไม
อืม
ทำไม เป็นไร
อืม
พริก เอา กินบะเบิงเดียว
อืม
มันจะกินพริก
อืม อืม
ผัดก๋วยเตี๋ยวกินบ่อยเพราะอะไรรู้ไหม รสชาติดีนะ ถุงละ20 บาทเองคนละถุงกับมวย สบายนางอร่อย
ที่เห็นเล่นมะขามลงมา
ใส่มะขามน้ำมะขามด้วยอ่ะ
เวลาผัดก็ต้องใช้น้ำมะขามเปียก ถ้าใส่ปูสะแหน หรือว่าปูดำก็จะอร่อย
อันนี้ใส่ มันหมูใช่
ว้าว
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวก็เผ็ดได้เลย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่เผ็ดนะเขาบอกเอาก๋วยเตี๋ยวแก้เผ็ดมาสร้าง
แต่หลังคามาใหม่อัน พี่น้องมานี่ แต่หลังคามาใหม่ก็เห็นแต่งอก ธรรมดาแล้วเท่าแล้ว ต้องมีงอกเป็นธรรมดานะเป็นเรื่องคู่กันกับของธรรมชาติ กินมันหมูกัน
เธอต้องกินให้หมดนะเธอตักมาบานเลย ฉันบอกพอหยิบเอาหยิบเอาอยู่
ฉันกลัวแบบว่า ลวกแล้วมันหดไงเธอฉันก็เลยมาเผื่อ
มันแมงกะพรุนเด้อ
เพราะปกติมันก็หดอยู่นะ
นี่ผมบอก ที่มันไม่ผลเพราะว่าเขาซอยแล้ว อืม ไม่น่าโดนพริกเมื่อกี้เลย ไปซ่อนอยู่ในไอ้นี่ นั่นได้ อืม
มา
มาเนาะของมักเพิ่น แต่ดราม่ามันเออจ้าพระรามเป็นเสียจ้า
นำเพื่อนกินก็ดีแล้ว กินได้นิดๆหน่อยๆ คนเรารักชอบไม่เหมือนกันนะแต่ละอันเมนู
ก็ต้องมีบางคน ไม่กินแล้วมานั่งทำที่แตกอย่างข้าก็ถาม
บางคนก็จะบอกว่า แล้วทำไมไม่ทำเมนูที่หมูอ้วนชอบ ก็ทำไปหลายคลิปแล้ว สลับกันทำ
หลายคลิปตรงไหน 1 เดือนครั้งหนึ่ง
เราคืออะไร
โอ้ยเจอเส้นก๋วยเตี๋ยวอิ่มเลย ว้าว กินได้อยู่เจ้าของแถวละลายน่ะ แต่หลังคาใหม่คือเป็นตาฮักเนาะ
นะฮะบอก
ฮัก
ก็ตาหักคือกันเนี้ย
ใครว่าคางคกฉันก็ว่าคนเนี่ยละ
ผู้ใดบ้าหมูจังจะบ้าคนเนี่ย
หักบ่
ฮะ
เออ ฉันหักบ่
จะหักปะ
หัก
ไม่ลามาอีก
เรื่องปกติ
ถ้าเราไม่รักกันไม่เข้าใจกันเราไม่อยู่กันยืดยาวถึงขนาดนี้หรอกพี่หนอ
ไม่อยากที่พูดเยอะเดี๋ยวเขาสิ ลำใหญ่
นั่นแหละพูดให้ฟัง
เขาไม่อยากรู้
ไม่มีใครรู้ดีเท่าเราสองคนนะ
ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวฉันหรอก
กินแบบเธอหลายขวด1 กิโลกินไม่หมด
จะหยิบเอาหยิบเอาอยู่เบรกแล้วเบรกอีกยังบ่เอาบ่พอตักใส่ตักใส่ว่าสั่นเกือบหมดถาดพุ่น
เกือบเบิดการของเขามา
เขาชื่อว่าโอ๊ยวันนี้ขายดีจังเลย อุตส่าห์ค้างมา3 วันว่าสั่น
บ่ค้างดอก
<laughs>
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บตัวกินบ่เบิดเพราะเวลาขวด1 กิโลกระปวดพวกบักโม่บักแตงนะเอ้าวันนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยครับ เด้อที่อันซอยกดไลค์กดแชร์อันที่ลงรูปพาสปอร์ตแล้วก็มี FC ทางต่างประเทศทักมาบอกว่าให้ลบไปอะไรนะหมายเลขพาสปอร์ตลบชื่อแล้วก็ serial ใช่ค่ะ number อะไรอะลบให้แล้วพี่น้องแก้ไข3รอบขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ที่อันที่เตือนมาเอามานี่อันไปแล้วครับพี่น้องไส้กรอกยังขายคือเก่าเด้อพี่น้องแล้วผู้ใดอยากกินของแซ่บของนัวทักมาพี่น้องแซ่บคืออีหลีแซ่บอีหลีอีหนอพี่น้องสูตรดั้งเดิมเอามานี่ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ยังขายถึงอีกนานอยู่จ้ายังขายอยู่นะ